สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับรถกันอีกแล้วนะคะ และเช่นเคยเราอยู่กันที่โชว์รูมรถโฟกัสตรงข้ามโลตัสลพบุรีนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดคุยกับลูกค้าทุกท่านของรถโฟกัสนะคะ ถ้าใครที่สนใจจะออกรถวันนี้นะคะ เราจะเช็คอะไรเป็นอันดับแรกนะคะ อันดับแรกเลยเช็คความต้องการของเราว่าเราต้องการเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะนะคะ แล้วก็มีงบประมาณนะคะในการผ่อนนะคะที่เราไหวนะคะ แนะนำว่าเอาที่เราไหวนะคะ เพราะว่าเราจะต้องผ่อนเป็นระยะยาวนะคะนะคะ สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดกันเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะออกรถนะคะ แนะนำว่าถ้าเราอยากจะใช้รถไปแบบยาวๆนะคะ ไม่ติดขัดเราก็ต้องคิดก่อนเลยว่า ถ้าวันนี้นะคะเกิดเหตุสุวิสัยนะคะ เรายังคงผ่อนมันไหวนะคะ อย่างเช่นนะคะ ลูกค้าที่เพิ่งออกรถไปกับเรานะคะ ก็จะมีนะคะ ลูกค้าก็ทำงานตั้งแต่ลูกจ้างทั่วไปนะคะ รับเงินสดนะคะ หรือจะเป็นพนักงานบริษัทนะคะข้าราชการนี่ก็คือเงินเดือนมั่นคงอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มแม่ค้าพ่อค้ารายได้ไม่แน่นอนใช่ไหมคะ เราก็ยังรับทำเคสนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะแนะนำให้ลูกค้าออกรถที่อ่าไม่กระทบรายได้ของเราค่ะ ก็คือเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะคะ สามพัน ก็มีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของเราเลย วันนี้ถ้าเราอยากจะออกรถนะคะ เคล็ดลับเลยง่าย ๆเลยนะคะ ออกรถแบบง่าย ๆนะคะ เราทำอาชีพอะไรนะคะ แล้วก็อยากได้เป็นรถแบบไหนนะคะ ตั้งงบผ่อนที่เท่าไหร่ระยะเวลาสูงสุดของเราอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดนะคะ และได้ความต้องการของตัวเองแล้วนะคะ เดินมาที่โชว์รูมรถโฟกัสนะคะ เรามีรถให้เลือกมากมายเลยค่ะ อย่างด้านหลังของเรานี้นะคะ ก็จะมีรถเก๋งนะคะ หลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบรนด์เลยนะคะและนี่ก็จะเป็นรถบางส่วนนะคะ ที่เราจัดแสดงอยู่ที่โชว์รูมรถโฟกัสตรงข้ามโลตัสลพบุรีนะคะ สามารถมาชมได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ใน จังหวัดนะคะลพบุรีนะคะ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะคันที่อยู่ตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะช่องว่างอยู่คันนี้ขายไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอรถใหม่ลงมานะคะ รถของเราก็จะลงมานะคะ เรื่อยๆนะคะคันนี้ก็รอส่งมอบนะคะ นี่เลยเรามีทั้งรถเก๋งรถกระบะนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมได้ที่โชว์รูมรถโฟกัสของเรานะคะคันนี้ก็สวยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ก็จะเป็นโตโยต้านะคะ เรามีทุกแบรนด์เลยนะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้านะคะชื่นชอบแบบไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจรถโฟกัสด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับรถนะคะ ฝากติดตาม TikTok ด้วยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แคมเปญพิเศษนะคะ สามารถทักมาที่ inbox ส่วนตัวได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ